คลิปนี้นะครับมาตอบคำถาม จากที่เพื่อนๆนะครับได้ถามเข้ามาปัญหาในเรื่องของการทำพินัยกรรม มันก็มีหลายๆท่านที่ถามเข้ามาเป็นคำถามที่น่าสนใจ เช่นว่าพินัยกรรมที่ เขียนเองทั้งฉบับเนี่ย ต้องมีพยานไหมอย่างนี้เนาะ หรือ เขียนเสร็จแล้วจะเก็บพินัยกรรมไว้ที่ไหน เก็บไว้ที่ไหนนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องการ ทำพินัยกรรมเสร็จแล้วหลังจากนั้น ผู้ทำพินัยกรรมเสียชีวิตเนี่ย ถ้าในพินัยกรรมระบุให้ทายาทคนใดคนหนึ่ง หรือให้น้องชายหรือให้พี่ชาย ของผู้ตายเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกถ้าเกิดผู้จัดการมรดกไม่แบ่งทรัพย์มรดกให้กับทายาท จะทำได้ไหมจะทำได้ไหม เดี๋ยววันนี้มาแบ่งปันนะครับ สวัสดีครับผมจอห์นนะครับ ทนายจอห์น JAB Lawhouse นะครับ เข้าเรื่องเลยกันแล้วกันประเด็นแรกในเรื่องของการทำพินัยกรรมเนี่ย ถ้าเป็นพินัยกรรมที่เขียนเองทั้งฉบับเนี่ย นะครับ เราสามารถ ทำได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีพยานก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีพยานก็ได้ แต่นั่นหมายความว่าเราต้องเป็นคนเขียนเองทั้งฉบับนะครับ เขียนเอง เขียนด้วยลายมือเราเอง ทั้งฉบับ แล้วก็ต้องลงชื่อด้วย ตัวเราเอง จะไปสแตมป์ลายนิ้วมือไม่ได้ คำว่าเขียนเองคือเขียนไม่ใช่พิมพ์นะครับ ไม่ใช่พิมพ์นะ ถ้าเป็นเรื่องปริ้นเรื่องพิมพ์ออกจากเครื่องเนี่ยอันนั้นต้องมีพยานนะครับ ต้องมีพยาน สองคนสองท่านนะครับและพยานนี่ก็จะต้อง มา ดู มาอยู่ในขณะที่ผู้ทำพินัยกรรม กำลังเซ็น พินัยกรรม นะครับ จะอยู่ทีละคนไม่ได้ต้องอยู่พร้อมกันพร้อมกันทั้งสองท่านสองคนนะครับอันนี้คือกรณีถ้าเราไปพิมพ์พิมพ์พินัยกรรมนะครับ แต่ถ้าพินัยกรรมที่เขียนเองเนี่ยคำว่าเขียนนี่คือเขียนด้วยลายมือนะครับเขียนด้วยลายมือเท่านั้นนะอันนี้คือเราสามารถทำคนเดียวได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีพยานก็ได้ก็ได้นะครับ นี่ก็คือตอบท่านที่ถามมาเนาะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งถามว่าแล้วพินัยกรรมที่เราทำขึ้นเองแล้วเราจะไปเก็บไว้ที่ไหน เก็บไว้ที่ไหนควรจะดีที่สุดหรือว่าปลอดภัยที่สุด การเก็บพินัยกรรมนะมันไม่มีสูตรสำเร็จเนาะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไม่มีสูตรสำเร็จ ท่านก็ควรจะหาคนที่ท่านไว้ใจแหละ ว่าควรจะบอกเขานิดนึงว่าเรามีการทำพินัยกรรมไว้ หากเราเป็นอะไรให้ไปเปิดเอาพินัยกรรมนั้นมาเปิด เพื่อที่จะได้จัดการทรัพย์มรดกของเราทรัพย์สินของเราให้กับ ทายาท ตามพินัยกรรม นะครับ ซึ่งในพินัยกรรมบางทีเราอาจจะระบุตัวบุคคลที่จะมาเป็นผู้จัดการมรดกได้ ว่าจะแต่งตั้งให้ใครเป็นผู้จัดการมรดกให้เรา สามารถระบุได้ในพินัยกรรม หนึ่งเลือกเก็บเองแล้วก็ไปบอกคนที่เราไว้ใจ คำว่าไว้ใจต้องไว้ใจเชื่อใจได้จริงๆนะครับต้องซื่อสัตย์สุจริตกันจริงๆเนาะผมก็บอกไม่ได้ว่าใครจะเป็นใครยังไง ก็อยู่ที่ท่านท่านต้องเลือก ว่าในบรรดากลุ่มเครือญาติที่คนใกล้ชิดท่านเนี่ยใคร เป็นบุคคลที่ท่านไว้ใจที่ควรจะบอกเรื่องนี้กับเขา ถ้าบอกไม่ถูกคนบางทีเราก็อันตรายเหมือนกัน อันตรายเหมือนกัน อันตรายทั้งสองส่วนหนึ่งอันตรายในเรื่องของสุขภาพเราสองอันตรายในเรื่องของ พินัยกรรม ไม่รู้จะมีการไปทำลายพินัยกรรมภายหลังหรือเปล่า ถ้าเราไม่มีใคร ที่รู้จักหรือไว้ใจได้เลยเนี่ย สมมติว่า first case ที่สุดเนาะ ผมแนะนำให้ท่านไปเก็บไว้ที่อำเภอ เขียนพินัยกรรมขึ้นมานั่นแหละครับแล้วก็ปิดซองปิดผนึก แล้วให้ทางอำเภอเขาเป็นคนเก็บรักษาพินัยกรรมไว้ให้เราก็ได้นะครับ อาจจะมีค่าธรรมเนียมต่างๆก็ ก็ว่ากันตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งแต่เราต้องมีพยานไปนะวันที่เอาพินัยกรรมไปเก็บที่อำเภอ ต้องมีพยานไป รับรองด้วยนะครับว่ามีการทำพินัยกรรมจริงแล้วก็เอาพินัยกรรมไปเก็บที่อำเภอ แต่ทางอำเภอจะเป็นคนเก็บพินัยกรรมให้กับเรา นั่นแสดงว่าที่อำเภอนี่เราสามารถจะทำได้ ทั้งกรณีที่หนึ่งไปเขียนพินัยกรรมต่อหน้าเจ้าหน้าที่เลย กับสองคือเราทำพินัยกรรมขึ้นไปแล้วแล้วก็ไปเก็บไว้ที่อำเภอ ปิดผนึกให้เจ้าหน้าที่เป็นคนเก็บรักษาไว้ให้ก็ได้นะครับก็ได้ อันนั้นเป็นสิ่งที่ เราสามารถเลือกได้นะครับ มันก็จะเซฟแล้วก็ปลอดภัยที่สุดเนาะ โดยวิธีการอย่างนั้น สำหรับท่านที่ถามมาก็เข้าใจว่าน่าจะเคลียร์เนาะคำถามนี้ และอีกคำถามหนึ่งที่ท่านถามว่า สามีสามีนะครับทำพินัยกรรมยกให้ ทรัพย์สินทั้งหมดให้ลูกชายสองคนนะครับแต่ในพินัยกรรมดันระบุว่าให้พี่ชายของผู้ตายของสามีเขานั่นนะ เป็นผู้จัดการมรดก เขาก็กังวลใจว่าเอ๊ะอย่างนี้ถ้าพี่ชายไปเป็นผู้จัดการมรดกแล้วเนี่ยไปโอนทรัพย์สินเป็นของพี่ชายโดยที่ไม่ให้หลานเนี่ย ไม่ให้ผู้รับ มรดกตามพินัยกรรมเนี่ยจะได้ไหม จะได้ไหม ตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องอย่างนี้ครับว่าการที่จะตั้งให้ใครเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ย สิ่งหนึ่งคือถามว่าตอนตั้งเนี่ยถ้ามีพินัยกรรมก็ควรจะ บรรยายในคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกด้วยนะว่า เรามีพินัยกรรม นะ ว่าผู้ตายเจ้ามรดกมีพินัยกรรมก่อนตายได้ทำพินัยกรรมไว้นะครับ บรรยายเรื่องฐานะบรรยายเรื่องเครือญาติบรรยายเรื่องทรัพย์สินทรัพย์มรดกแล้วก็บรรยายถึงเรื่องการทำพินัยกรรมด้วย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่บรรยายเข้าไป ไปตั้งเฉยๆอันนี้อาจจะมีปัญหาภายหลังได้นะครับอาจจะมีปัญหาภายหลังได้นะครับ ฉะนั้นว่าคนที่เป็นผู้จัดการมรดกใครก็ได้ ใครก็ได้ที่จะเป็นผู้จัดการมรดก แต่คนร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกต้องเป็นทายาทผู้มีสิทธิรับมรดก ตั้งเสร็จให้ผู้จัดการมรดกเป็นคนจัดการทรัพย์มรดกให้ ให้กับใครให้กับทายาทตามกฎหมาย ซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งแบ่งทรัพย์มรดกให้กับผู้รับพินัยกรรม กับสองถ้าไม่มีพินัยกรรมก็แบ่งให้กับทายาทตามกฎหมายหกลำดับ หกลำดับ ก็ต้องไปว่ากันว่า ทายาทที่เหลืออยู่มีใครบ้าง ถ้ามีพ่อพ่อแม่มีลูกมีสามีภรรยาอันนี้อยู่ในชั้นเดียวกันที่จะมีสิทธิ์ได้รับมรดก ทายาทโดยธรรม ถ้ามีสามลำดับนี้ทายาทลำดับอื่นถูกตัดนะครับ ถูกตัด แต่ถ้าลูกไม่มีพ่อแม่ไม่มีมีแต่ภรรยากับ ทายาทอื่นเช่นภรรยากับพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ไปแบ่งกันระหว่างคู่สมรส กับทายาทที่เป็น พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันพี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกันลุงป้าน้าอาหรือปู่ย่าตายาย ซึ่งสัดส่วนการแบ่งก็ต้องไปว่ากันตามกฎหมายนะครับ ว่ากันตามกฎหมาย อันนั้นคือเรื่องการแบ่ง ส่วนเรื่องการตั้งผู้จัดการมรดกก็ให้ไปดูในเรื่องของ ใครมีสิทธิ์รับมรดกคนนั้นก็มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกเนาะ แต่มันจะมีเอกสารอยู่ส่วนหนึ่งคือการตั้งผู้จัดการมรดกถ้าไม่มีพินัยกรรมนะไม่มีพินัยกรรมก็จะให้ ทายาทเนี่ยมีการเขาเรียกเซ็นหนังสือยินยอม ยินยอมให้กับ บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นผู้จัดการมรดก โดยหลักทั่วๆไปทนายความเองก็จะ มีแบบฟอร์มในเรื่องของ การให้ความยินยอมในการตั้งผู้จัดการมรดก ฉะนั้นว่าถ้าทายาทมีห้าคนอย่างเงี้ย อาจจะตั้งให้นายกเป็นผู้จัดการมรดกอีกสี่คนก็จะต้องทำหนังสือเซ็นยินยอมให้ นายกเป็นผู้จัดการมรดกนะครับซึ่งหนังสือยินยอมตรงนี้ก็จะเอาไปแนบประกอบ คำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดก นะต้องไปนำเสนอศาลให้ศาลรับรู้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทายาทคนไหนที่เขาไม่ได้ยินยอมด้วย ยินยอมบางส่วนไม่ยินยอมบางส่วนตั้งได้ไหม ก็ตั้งได้ ยื่นขอตั้งได้ แต่ก็มีโอกาสที่จะ ถูกคัดค้านหรืออาจจะถูกร้องขอ เข้ามาเป็นผู้จัดการมรดกร่วมก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูความเหมาะสมต้องไปดูว่า จะตั้งให้ใครเป็นผู้จัดการมรดกบ้าง ใครมีสิทธิ์ขอตั้งบ้าง อันนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่จะต้องไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดกรณีมีปัญหาเกิดขึ้นมานะครับ เอาง่ายๆว่า ถ้าคนมีสิทธิ์ตั้งใครก็ตั้งได้ เคยมีคำถามเหมือนกันว่าแล้วตรงนี้ทายาทจำเป็นต้องยินยอมทุกคนไหมยินยอมทุกคนนะโดยหลักก็ควรจะยินยอมทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าติดต่อไม่ได้ล่ะหรือเขาไม่เซ็นยินยอมล่ะยื่นได้ไหมก็ยื่นได้ ยื่นได้ ยื่นได้คนไหนเซ็นก็เซ็นส่วนคนไหนไม่เซ็นเราก็จะทำใช้วิธี ส่ง ก็เรียกว่าส่งสำเนาคำร้องไปให้ทายาทคนนั้นๆ เพื่อให้เขาทราบ ตามภูมิลำเนาเขา ประกาศ อีกครั้งหนึ่งประกาศหนังสือพิมพ์ประกาศทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็อาจจะเป็นอีกช่องทางที่ศาลอาจจะสั่งให้เราทำ นะถ้าเขาทราบว่าเราตั้งผู้จัดการมรดกเขาอาจจะหนึ่งเข้ามา อ ขอเข้าร่วมเป็นผู้จัดการมรดกด้วย มาคัดค้าน หรือไม่คัดค้านก็ได้ นะครับถ้าครบกำหนดตามกฎหมายหมายว่ามีการส่ง สำเนาคำร้องขอนี้ให้ ทายาททุกคนทราบแล้วมีการประกาศโดยชอบแล้วหรือส่วนที่ยินยอมก็ยินยอมไป ถ้ามีส่งประกาศโดยชอบถึงเวลานัดไต่สวน คำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกเขาไม่มาก็สามารถจะพิจารณา ไปฝ่ายเดียวได้นะครับ ศาลท่านก็มีโอกาสที่จะ สั่งได้ สั่ง ตามข้อมูลตามข้อเท็จจริงพยานหลักฐานที่เรา ไต่สวนต่อศาลนะครับ เอกสารหลักๆก็จะเป็นเอกสารในเรื่องของสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของผู้ตายนะ หลักฐานเรื่องการมรณะเสียชีวิตเพราะอะไรยังไงเสียชีวิตที่ไหนทะเบียนบ้านครั้งสุดท้าย อยู่ที่ไหนนะครับเครือญาติมีใครบ้าง และทรัพย์มรดกที่จะมาจัดการเนี่ยมีอะไรบ้าง มีที่ดินกี่แปลงตั้งอยู่ที่ไหนบ้างสำเนามีไหมสำเนาโฉนดมีไหมทะเบียนบ้านมีไหมรถยนต์มีไหม อาวุธปืนเงินในบัญชี ใบหุ้น ทรัพย์สินทุกอย่าง ทรัพย์สินทุกอย่าง นะก็สามารถจะเอามาระบุได้เอาบางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ ถ้าเราไม่รู้ทั้งหมดอ่ะ จะขอตั้งผู้จัดการมรดกไปก่อนได้ไหม หรือระบุไปบางส่วนอ่ะระบุไปบางส่วนก็ทำได้ก็ทำได้ ก็ยื่นคำร้องไประบุว่าขณะนี้ที่ตรวจพบมีทรัพย์สินตัวไหนบ้างที่เป็นทรัพย์มรดก แล้วก็ติ่งท้ายนิดนึงว่า เราร้องขอเพื่อจัดการทรัพย์มรดก ตามที่กล่าวข้างต้นและทรัพย์สิน ทรัพย์มรดกที่อาจจะตรวจพบเจอในภายหน้า ในภายหลัง ในภายหน้า ก็สามารถระบุได้ มันก็จะ cover ทั้งหมดเลย ทรัพย์สินอะไรที่เป็นของเจ้ามรดกผู้ตายนี่เราก็สามารถเข้าไปจัดการได้ผู้จัดการมรดกสามารถจัดการได้ที่การจัดการการแบ่งทรัพย์มรดกก็ต้องเป็นเรื่องที่ท่านผู้จัดการมรดกจะต้องจัดการแบ่งทรัพย์มรดกตามหลักกฎหมายเนาะ มีพินัยกรรมไหมถ้ามีพินัยกรรมก็แบ่งตามพินัยกรรม แต่พินัยกรรมก็อาจจะมี ทั้งกรณีที่หนึ่งยกทรัพย์สินทั้งหมดให้กับผู้รับพินัยกรรมอาจจะเป็น